สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด วิษณุเผยตอนนี้ไม่ได้กลิ่นการเมืองเปลี่ยนแปลง กกต.วางไทม์ไลน์เลือกตั้ง 7 พฤษภาคม แค่แนวทาง เมื่อเวลา 13:20 น. 22 กันยายน 2565 ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงการกำหนดไทม์ไลน์ในการเลือกตั้งของกกต.คือวันที่ 7 พฤษภาคมนั้น ช้าไปหรือไม่ว่ากฎหมายกำหนดให้เขาต้องประกาศ 180 วันก่อนที่สภานั้นจะสิ้นสุดวาระลง ดังนั้นวันนี้กกต.เขาทำเป็น scenario วงเล็บจำลองสถานการณ์ 2 แบบ คือถ้าอยู่ไปจนถึง 23 มีนาคม เขาต้องเตรียมการว่าจะต้องทำอะไรอย่างไร ซึ่งต้องส่งสัญญาณให้รัฐบาลรู้ บางอย่างรัฐบาลทำ บางอย่างก็กกต.ทำ แต่ถ้ามีการยุบสภาก่อน อันนี้น่ะจะยุบเมื่อไหร่นั้น อีกเรื่องหนึ่ง กกต.ก็ไม่เกี่ยว เป็นเรื่องของรัฐบาล แต่รัฐบาลต้องรู้ว่าถ้ายุบสภาเมื่อไหร่ รัฐบาลจะต้องทำอะไร และต่อจากนั้นกกต.จะได้รับลูกไปทำอะไรต่อบ้าง เพราะถ้ามีการยุบสภาก็ต้องเลือกตั้งใหม่ภายใน 45 วัน แต่ถ้าหากสภาอยู่จนครบวาระ ก็ให้จัดการเลือกตั้งภายใน 60 วัน เขาถึงได้กำหนดไว้ว่าให้อยู่จนครบเทอมในวันที่ 23 มีนาคม 2566 ก็น่าจะจัดการเลือกตั้งได้ประมาณวันที่ 7 พฤษภาคม 66 ซึ่งเป็นการกำหนดมาทุกรูปแบบ ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร ในอดีตนะทุกครั้งที่ผ่านมาก็ทำเช่นนี้ นายวิษณุกล่าว ส่วนเรื่องที่มีการออกข่าวเตือนว่าเหลือเวลาอีกประมาณ 180 วัน แต่ละพรรคการเมืองต้องทำอะไรบ้างนั้น ถือเป็นความรอบคอบที่กกต.ต้องเตือน ที่ผ่านมาไม่ได้มีการเตือนเพราะมีกฎหมายเลือกตั้งอยู่แล้ว ซึ่งทุกคนก็ต้องปฏิบัติตาม แต่เนื่องจากขณะนี้กฎหมายเลือกตั้งอยู่ระหว่างการแก้ไข ซึ่งยังคงใช้กฎหมายฉบับเดิม แต่อีกหน่อยน่ะเมื่อศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วก็จะต้องใช้กฎหมายเลือกตั้งฉบับใหม่ วันนี้ถือว่า อยู่ระหว่างเก่าและใหม่ กกต.จึงจำเป็นที่ต้องออกคู่มือมาเตือนไว้ก่อน ทั้งเรื่องของการแจกเงิน การหาเสียง และตนจึงได้ประสานให้กับกกต.ช่วยส่งประกาศฉบับดังกล่าวมาเพื่อลงในราชกิจจานุเบกษา ซึ่งมีการแก้ไขเล็กน้อย เข้าใจว่า 22 กันยายนนี้ คงจะออกมาและส่งมาได้ เพราะต้องมีผลก่อนวันที่ 24 กันยายนนี้ เมื่อถามว่ากกต.ออกประกาศเตือนในส่วนของรัฐบาลครม.จะต้องเตรียมการอย่างไรบ้าง นายวิษณุกล่าวว่าก็ต้องเตรียมการหากไปทำอะไรในฐานะพรรคการเมือง แต่ถ้าทำในฐานะรัฐมนตรี ถือว่าเป็นการทำในหน้าที่ แต่ถ้าคนคนเดียวกัน แต่สวมหมวก2ใบนั้นซ้อนกัน ก็ต้องระมัดระวังหน่อย เวลาจะทำอะไรก็ต้องทำให้กกต.สามารถแยกออกได้ว่าทำในฐานะอะไร ผมน่ะเห็นร่างคร่าวๆแล้วว่าแจกเงินอะไรต่อไม่อะไรไม่ได้ เขาน่ะห้ามเฉพาะผู้สมัครและพรรคการเมือง แต่ถ้าเป็นรัฐมนตรีไม่เป็นไร แต่ถ้าอนาคตรัฐมนตรีจะไปเป็นผู้สมัครก็ต้องใช้ความระมัดระวัง เดี๋ยวแยกไม่ออกก็จะเกิดการฟ้องร้องกันเสียเปล่า และถ้าวันนี้กกต.ส่งประกาศมาแล้วลงราชกิจจานุเบกษา ก็จะมีการแจ้งรายละเอียดให้กับครม.ทราบในวันอังคารที่ 27 กันยายน นายวิษณุกล่าว ความคืบหน้าล่าสุด มาดามเดียคอนเฟิร์มเข้าประชาธิปัตย์จ่อเปิดตัวเบื้องต้นขอลงแบบปาร์ตี้ลิสต์ รายงานข่าวจากพรรคประชาธิปัตย์แจ้งว่า 22 กันยายน เวลา 9:30 น.นางสาววทัญญาบุญนาค อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐจะเดินหน้าเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ โดยมีนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และคณะผู้บริหารพรรคให้การต้อนรับจะมีการพูดคุยพบปะกัน ทั้งนี้ในเบื้องต้นนางสาววทัญญาแสดงความจำนงว่าจะลงสมัครสสบัญชีรายชื่อ เนื่องจากที่ได้ทำงานร่วมกันในสภามาระยะหนึ่ง เห็นว่าแนวทางไปด้วยกันได้ และประชาธิปัตย์ก็รับฟังเสียงของสมาชิกพรรค สัญญาณมาแล้วกกต.เตรียมแผนการเลือกตั้งจ่อกำหนดหย่อนบัตร 7 พฤษภาคม 66 21 กันยายน 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เตรียมแผนการเลือกตั้งกรณีสภาผู้แทนราษฎรครบวาระ ในวันที่ 23 มีนาคม 2566 แล้ว ซึ่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 102 กำหนดให้มีการเลือกตั้งภายใน 45 วัน นับตั้งแต่ที่สภาสิ้นอายุ โดยเบื้องต้นกกต.กำหนดว่าวันที่ 7 พฤษภาคม 66 เป็นวันเลือกตั้งทั่วไป และเปิดรับสมัครวันที่ 3-7 เมษายน 2566 ส่วนรายละเอียดแผนการจัดการเลือกตั้งเบื้องต้นที่กกต.กำหนดนั้น นับจากวันที่ 23 มีนาคม 66 ที่อายุสภาสิ้นสุดลง โดยในวันที่ 30 มีนาคม 66 จะเป็นวันสุดท้ายที่คาดว่าพระราชกฤษฎีกา ให้มีการเลือกตั้งสสมีผลบังคับใช้ ในวันที่ 31 มีนาคม 66 กกต.ประกาศกำหนดวันเลือกตั้งและประกาศกำหนดวันรับสมัคร ความคืบหน้าล่าสุด ลุ้นหลังศาลรับวินิจฉัยกฎหมายลูกสมชัยชี้ถ้าขัดรัฐธรรมนูญครม.ต้องรับผิดชอบ 21 กันยายน 2565 สมชัยศรีสุทธิยากร อดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในฐานะคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสกล่าวถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้อง ร่างกฎหมายลูก2ฉบับไว้พิจารณาวินิจฉัยว่าสำหรับร่างพรบว่าด้วยพรรคการเมืองเป็นประเด็นการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือ primary vote ซึ่งเปลี่ยนไปจากเดิม โดยออกแบบใหม่ให้สะดวกต่อพรรคการเมืองคือสมาชิกพรรคในแต่ละจังหวัดจำนวน 50 คนสามารถลงมติเลือกผู้สมัครในทุกเขตในจังหวัดนั้นได้ เมื่อชื่อของผู้สมัครแต่ละเขตถูกส่งมายังส่วนกลางแล้ว กรรมการบริหารส่วนกลางก็มีอำนาจและสิทธิ ที่จะเลือกใครเป็นผู้สมัครก็ได้ ทั้งนี้สวจำนวนหนึ่งเห็นว่าเรื่องดังกล่าวขัดรัฐธรรมนูญ จึงได้ยื่นเรื่องต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นตีความ ถ้าศาลเห็นว่าขัดรัฐธรรมนูญเล็กน้อย ก็อาจจะเพียงแค่ส่งกลับไปให้แก้ไขให้ถูกต้อง หรือเหมือนเดิม แต่ถ้าขัดรัฐธรรมนูญในหลักการสำคัญ ร่างพรบดังกล่าวก็จะถูกตีตกไป ซึ่งการตกไปของร่างก็ไม่ได้มีผลอะไร แค่กลับไปใช้รูปแบบเดิมเท่านั้น นายสมชัยยังกล่าวต่ออีกว่า ส่วนพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสประเด็นที่มีการร้อง คือการใช้สูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อหาร100 ซึ่งฝ่ายที่ร้องน่ะเห็นว่า ขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 93 และมาตรา 94 เกี่ยวกับประเด็นสสพึงมี รวมถึงเรื่องของกระบวนการได้มาของกฎหมาย ไม่ชอบด้วยวิธีการตามรัฐธรรมนูญ เพราะมีประเด็นว่าสภาน่ะใช้วิธีการขาดประชุมจนสภาล่มติดต่อกัน 4-5 ครั้ง ทำให้กฎหมายดังกล่าวเลยระยะเวลาที่กำหนดไว้ตามรัฐธรรมนูญ นายสมชัยยังกล่าวว่า กฎหมายเลือกตั้งสสถ้าศาลเห็นว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญก็จะเป็นเรื่องดี กระบวนการก็ดำเนินต่อไป นายกสามารถนำกฎหมายขึ้นมาทูลเกล้าแต่ถ้า บอกว่าขัดรัฐธรรมนูญก็จะนำกลับมาแก้ไขตามที่ศาลวินิจฉัย แต่ถ้าขัดในหลักการสำคัญ กฎหมายดังกล่าวก็จะถูกตีตกไป และจะไม่สามารถใช้ได้ เนื่องจากรัฐธรรมนูญมีการแก้ไขมาตรา 83 เรื่องบัตรเลือกตั้ง 2 ใบ มีสสเขต 400 คน สสบัญชีรายชื่อ 100 คน และมาตราที่เกี่ยวข้องในเรื่องของวิธีคำนวณสส นายสมชัยยังกล่าวว่าฉะนั้น เมื่อรัฐธรรมนูญแก้ไขแล้ว ส่วนกฎหมายลูกยังไม่ได้แก้ไข ก็จะไม่มีกฎหมายลูกที่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ ซึ่งจะเกิดปัญหาว่าถ้ากฎหมายดังกล่าวถูกตีตกไปแล้ว และมีความจำเป็นที่ต้องมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น ไม่ว่าด้วยการยุบสภาหรือครบกำหนดการเลือกตั้งก็ตาม จะเป็นหน้าที่ของคณะรัฐมนตรี โดยการออกเป็นพระราชกำหนดหรือพรก.หรือจะให้กกต.ออกเป็นประกาศคำสั่งในการจัดการเลือกตั้งเพื่อให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ ความคืบหน้าล่าสุด ชวนหลีกภัยเป็นเหตุ สงขลา เดือดจัด ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย เปิดวอฟาดกัน ปมซื้อเสียง จากกรณีที่นายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ขณะนี้มีหลายพรรคการเมืองพยายามลงพื้นที่ภาคใต้ว่า ในฐานะที่เป็นสสภาคใต้ ภาคใต้นั้นเป็นพื้นที่ที่ไม่มีการซื้อเสียง พวกตนมาแม้แต่สลึงเดียวก็ไม่เคยใช้ในทางการเมือง แต่ต้องเหนื่อยและต้องรับใช้ประชาชนตลอดชีวิต ต่อมานายณัชนนท์ ศรีก่อเกื้อ สส.จังหวัดสงขลา เขต 7 พรรคภูมิใจไทยได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัว ระบุใจความว่า ในอดีตอาจจะไม่มีจริง แต่ปัจจุบันน่ะ การเตรียมการในพื้นที่เขต 7 บ้านผม อำเภอนาทวี และอำเภอสะบ้าย้อย คนที่เคยเป็นอดีตสสประกาศตัวเคยทำงานใกล้ชิดท่าน ทำงานการเมืองสุจริตแบบท่าน สั่งให้ทีมเดินเก็บบัตรประชาชน เลขบัญชีธนาคาร และสัญญาว่าจะให้เงิน 500 บาท บอกกับคนทั่วไปอย่างไม่ละอาย ว่ารอบนี้เลือกตั้งจะใช้เงินจำนวน 100 ล้านบาท เพื่อซื้อให้ชนะ ขอให้ท่านตรวจสอบมีจริงหรือไม่ ซึ่งทำให้ต่อมานายสิริโชคโสภา อดีตสสสงขลา และว่าที่ผู้สมัครสสสงขลาเขต 7 พรรคประชาธิปัตย์ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวตอบโต้ ด้วยความดุเดือด โดยมีการแคปโพสต์ที่นายณัชนนท์ ระบุไว้ก่อนตอบกลับดังนี้ ผมเห็นท่านโพสต์เรื่องของเด็กขี้ร้อง มาหลายหนหลายครั้งก็ยังสงสัยว่าเด็กขี้ร้อง นั่นคือใคร บัดนี้น่ะกระจ่างแล้วครับ ว่าเป็นตัวท่าน ขนาดยังไม่มีการเลือกตั้งก็ร้องแล้ว อย่าไปร้องผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่ง หมายถึงผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่น เพราะเขานั้นย่อมมีสิทธิ์ที่จะเอื่อมระอากับนักการเมืองประเภทคางคกขึ้นวอมาร้องผมนี่สิครับ ท่านเห็นด้วยกับผมไหมครับว่านักการเมืองสมัยนี้น่ะบางคนหน้าด้านมาก ได้มาเพราะการซื้อเสียง แต่ตอนนี้น่ะเกลียดการซื้อเสียงมากวงเล็บเวลาออกสื่อ คงจะลืมแล้วว่าในอดีตเคยหอบเงิน 60 กว่าล้านบาท มาหล่นเรี่ยราดไว้แถวนี้ ผมแนะนำครับ ให้กินน้ำมันตับปลาให้มากๆ จะได้ไม่หลงลืมว่าตัวเองเคยทำอะไรไว้ในอดีต ท่านไม่ต้องกลัวจนขี้ขึ้นสมอง เฝ้าท่องคาถาเสียงดี เสียงดี และส่งคลิปเสียงดีไปตามกลุ่มต่างๆ เท่านั้นก็พอครับ แต่สำหรับผมน่ะขอเลือกที่จะลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชน ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้ว เจอกันในวันเลือกตั้ง ขอให้โชคดีครับ